Lawabux ร้านบริการเติมเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เติม Robux ที่มีทั้งระบบ ID Pass และระบบเซิร์ฟเวอร์ VIP ฟาร์ม map กิฟต์ item และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกม และ ID เกมอีกด้วยนะ หากสนใจสามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description เลยนะ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ
เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเรดกับในเกม Roblox ใน map แนว Demon Slayer กันอีกแล้วนั่นเอง วันนี้ map ที่เราอยู่ก็คือ map ของ Slayer Unleashed นะครับผมมาเป็น map ที่เพิ่งเปิดใหม่มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาสอนเล่นแต่อย่างใดนะฮะก็แนวของช่องเรานั่นเองมาปุ๊บก็ขอรีวิวเกมก่อนเลยก็คือรีวิวปราณวารีกันนั่นเองนะครับผมส่วนเกมถ้าอยากให้สอนเล่นก็ค่อยคอมเมนต์กันบอกอีกทีนึงนะครับวันนี้เราจะมารีวิวก่อนเผื่อใครที่ได้พลังนะครับผมมาปราณวารีนะผมเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยก็เป็นของทันจิโร่นั่นเองนะครับผมเกมนี้เดี๋ยวผมจะสอนทีหลังนะปราณวารีนะครับผมจะมีทั้งหมด6ท่านั่นเองนี่นะครับผม6ท่านะที่ผมได้ทำการปลดออกมาเรียบร้อยแล้วดาบนะครับผมอันนี้ก็มาซื้อได้ที่ร้านคาตานะตรงนี้เลยนะตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะมาใช้ skill ได้นะครับมาท่าแรกก็จะเป็นการชาร์จอย่างนี้นะครับเราสามารถชาร์จได้นะ เพื่อล็อกเป้าแล้วทำการเลือกทิศทางแล้วสามารถปล่อยจะเป็นเส้นอย่างนี้ครับผมคือเอฟเฟกต์เนี่ยผมไปถามพี่เลดเดมอนมานะครับต้องอ้างอิงนิดนึงเขาบอกว่าเวลาเขาเห็นนะมันจะต่างออกไปนิดนึงนะครับผมคือเวลาคนอื่นเห็นเนี่ยมันจะออกอีกแบบนึงแต่เวลาเราเห็นก็จะเป็นอีกแบบนึงนั่นเอง เราเข้าใจกันก่อนนะครับโอเคท่าแรกก็จะอยู่ในช่วงท่าฟันระยะประมาณใกล้ๆนะครับผมแล้วก็ cooldown ไม่นานมากแป๊บเดียวนะครับผมท่าต่อมาครับผม Water Wheel หรือก็คือกังหันน้ำนั่นเองถ้ากังหันน้ำนะครับผมจะเป็นการชาร์จดาบไปข้างบนอย่างนี้ครับผม แล้วทำการฟันออกไปอย่างนี้ครับผมจะหมุนเป็นทรงเรียกว่าอะไรกังหันน้ำออกมานะฮะ cooldown ก็จะอยู่แบบช้ากว่า skill แรกนิดนึงประมาณ1วิได้ 1-2 วิไม่เกินนั้นนะครับซึ่งมันเป็นท่า2เนาะ damage บอกเลยว่ามันก็จะมีการเพิ่มขึ้นเนี่ยปกติผมตีนะครับผมจะ damage อยู่ที่15ท่าแรกนะครับเวลาใช้จะ damage 22อันนี้คือผมอัพ stat ไปเพียงแค่10เท่านั้นนะครับผมต้องเข้าใจก่อนนะส่วนท่า2นะครับผมจะ damage อยู่ที่ประมาณ20-30ประมาณนั้นไม่เกินนั้นผมเห็นไม่ทันมันเร็วมากท่าต่อมานะผมวายฟูนะผมก็คือประมาณเป็นกังหันน้ำที่เป็นพายุหมุนละกันต้องเรียกอย่างนี้จะเป็นการชาร์จวงกลมขึ้นอย่างนี้แล้วปล่อยมาผมทำ damage hit ต่อเนื่องนั่นเองเอาไว้จัดการในระยะประชิดนะครับผมเราค่อนข้างที่จะนานกว่า2ท่าแรกเพราะว่าเป็นท่าที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองอีกรอบนึงนะครับให้ทุกคนเห็นกันชัดๆ damage 20 ประมาณ3รอบครับผมท่าต่อมาท่าที่4ครับผม Piercing Rain Drop หรือก็คือเป็นต้องเรียกว่าหยดน้ำแล้วกันเป็นท่าที่ผมเคยเห็นมาเป็นการชาร์จแล้วเหมือนเตรียมจิ้มไปข้างหน้าอย่างนี้ครับผมเกมนี้เขาทำมาดีนะผมว่าเรื่องของท่า pose และทำการจิ้ม damage ประมาณ30 กว่าๆครับ เป็น LE ข้างหน้านะครับผมต้องเข้าใจก่อนนะ cooldown อยู่ในระดับที่เรียกว่านานพอสมควรเลยประมาณ 3 วิได้ 3-4 วินานกว่าทุกท่าเลยตอนนี้ อีกรอบหนึ่งนะผมอย่างนี้นะ จะเป็นการชาร์จแล้วก็ทำการปล่อยไปปุ๊บ damage 37.5 นะครับผมท่าต่อมานะผมก็คือ waterfall basin เหรอ มันต้องอ่านอย่างนี้เนาะ basin ประมาณนั้น การชาร์จอย่างนี้ เป็นแปลกดีนะคน มันสามารถเลือกทิศทางกระโดดได้ด้วย แล้วก็จะกระโดดไปแล้วก็ทำ damage อย่างนี้ครับผม ตุ้มอย่างเงี้ย เอฟเฟกต์มันจะดูเวอร์ๆหน่อยนะ ต้องรอดูในมุมมองของคนอื่นอีกทีนะครับผม cooldown นานมาก แต่มันมีวิธีอย่างหนึ่งก็คือมันเอาไว้เคลื่อนที่ได้นั่นเอง เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับผม อย่างนี้นะเมื่อผมทำการโยนตรงนั้นฟุ๊บ มันก็ทำการกระโดดไปอย่างนี้ครับผม แล้วทำ damage อย่างนี้ ประมาณ 30-40 damage ประมาณนั้นนะครับ ขนาดอัพนิดเดียวยังแรงเลยนะ ผมว่าเอาไว้แบบไล่ฟาดใส่คนได้เลยนะ และท่าที่6นะครับผมหรือคือท่าสุดท้ายของปราณวารีนั่นเอง ก็คือท่าของมังกรน้ำนะครับผมที่เราก็เคยเห็นกันมาเนาะท่านี้ต้องกด N ค้างนะครับผมหรือก็คือกดตัวอะไรก็ได้ค้างเพราะว่ามันเป็นการใช้ท่าค้างนั่นเองจะลองกดให้ดูนะผมกดค้างปุ๊บมันจะเป็นการชาร์จแล้วฟันเรื่อยๆอย่างนี้ครับผมฟุ๊บฟุ๊บ แล้วมีหัวมังกรออกมานี่เท่นะผมว่าเท่มากเลย แต่ cooldown คือระดับนานชนิดที่ว่านานเวอร์ cooldown โอ้โหกี่วิอะ6วิ7วิได้เลยนะแล้วก็ damage รัวๆประมาณ20ถึง20 20 30รัวๆนะครับผม เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกรอบนึงนะครับแต่ต้องรอ cooldown นิดนึง ปุ๊บ16 21 26 26 36ประมาณนี้นะครับผม5ฮิตนะครับผมแต่ว่าข้อเสียคือมันโดนขัดได้นั่นเองคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขออนุญาตมาสอนใส่โค้ดแล้วกันเพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยเป็นในส่วนของโค้ดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะรีวิวพลังอื่นในภายภาคหน้านะครับ วิธีใส่โค้ดของเกมนี้นะครับผมตอนนี้มีโค้ด2แบบคือโค้ด reroll เผ่ากับโค้ด reroll พลังนั่นเองแรกเลยนะผมเราต้องทำการนำโค้ดเราต้องเขียนอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมเอาโค้ดให้ดูก่อน โค้ดนะครับผมเราจะต้องเขียนประมาณนี้ครับผมจะให้ดูตรงข้อความนะนี่นะครับที่ผมก๊อปมาอย่างนี้เลยพอกดปุ๊บ มันจะมีการบอกนะครับว่าตอนนี้คุณได้เผ่าอะไรผมได้เผ่ามนุษย์ นี่ผม reroll แล้วเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเกลือจัดๆเลยมาเดี๋ยวเราไป reroll พลังกันต่อนะผมอะไรเงี้ยจะได้มารีวิวต่อได้ไป let's go ปรับคุณได้ Thunder Breathing โอ้ อ๋อ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นในส่วนของรีวิวพลัง ต้องเรียกว่าอะไรปานสายฟ้านะครับผมทุกคนก็ happy รอได้เลย ฮ่าฮ่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนさよなら goodbye ซาลาไฮโยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของปานสายฟ้าครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ